สิ่งที่ปูเอาชนะความกลัว คือความกล้าค่ะ อย่ารอให้โอกาสมาหา แต่เราต้องวิ่งไปหามันเอง ท้อเหรอ ไม่มีในพจนานุกรมของปู ถ้าพยายามและหันมาดูแลตัวเอง ปูเชื่อว่ามันต้องสำเร็จ ทั้งหมดของความกล้า คือเริ่มต้นที่จะทำ กล้าที่จะลองอะไรใหม่ๆ ดัชมิลล์ ไลฟ์พลัส 0% fat ให้ทุกคนสวยในแบบที่คุณเป็น